ที่อาตมาพูดว่าเหมือนผลไม้ บางทีมันไม่อยากบวช แต่ว่ามันอยู่ไม่ได้บางคน ทำไมต้องพูดอย่างนี้ คือจิตใจมันแบบ มันมีความสุข ทางโลกมันอยู่ไม่ได้ พอมาอยู่วัด พออยู่วัดมาปฏิบัติธรรมมันรู้สึกมันอิ่มใจมันสุขใจ มองกลับไปบางทีจะร่ำจะรวยจะมั่งจะมี มันแบบไม่เอาแล้ว ไม่เอาแล้วจะมีเกียรติมียศมีตำแหน่งสูงส่งขนาดไหนไม่เอาแล้ว ฐานะที่เราได้เข้ามาบวชนี่จึงเป็นฐานะอีกฐานะหนึ่งฐานะหนึ่งที่แบบดีงามประเสริฐมีคุณค่า ความสุขที่เราได้บวช ที่เราได้เว้นบาป ที่เราได้เข้ามาสู่ศาสนานี้ มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากนะครับ ความสุขที่เราได้แบบโอ้ย บางทีมันไม่รู้จะอธิบายยังไง ชีวิตที่มันต่างกันเหมือนกับ บางคนมันต่างกันจริงๆนะครับ ตอนเป็นฆราวาสเนี่ยจะเรียกว่าเขาเรียกหมูเรียกหมาขออภัย ถ้าพูดภาษาแบบโลกๆก็เรียกว่าซัวเติบหนึ่งนะ จักขี่เหล่าขี่ยาจักโอ้ย อันใดบ่โหในนี่แหละ พ่อแม่เสียอกเสียใจ แต่พอเรามาบวช ชีวิตมันกลายเป็นอีกบุคคลหนึ่งที่แบบคนคนเดียวกัน พอเราบวชแล้วโกนหัวห่มผ้าเหลืองแล้ว คนเขาก็มีความเคารพ ฐานะภาวะเราก็แบบ เปลี่ยนแปลงไป อะไรหลายอย่างมันทำให้เราเห็นคุณค่าแบบชัดเจนมากก็ ยังไม่กี่วัน ที่เราบวช20 กว่ารูป20 รูป ถามว่าก่อนหน้านั้นเป็นยังไง ก็เหมือนกับชาวบ้านธรรมดานะ แต่พอมาบวชแล้ว พ่อแม่ผู้เฒ่า รุ่นพ่อรุ่นแม่กราบเขา เดินบิณฑบาตนะเขาไม่ได้ถามหรอกว่ากี่พรรษา เขาไม่ได้ถามหรอกว่าบวชนานเท่าไหร่ เขาใส่บาตรให้มัด อาหารที่เขาถวายมานะบ่ได้ว่าบวชเก่าบวชใหม่สันบักทุเรียนได้คือกัน บ่แม่นว่าเจ้าพรรษาบ่ ถึงเจ้าสันบักทุเรียนบ่ได้ เจ้าบวชใหม่เจ้าบ่ได้กินดอกขนมนี่ เจ้าบวชใหม่เจ้าบ่ได้ดอกอันนั้นอันนี้ ฐานะภาวะเรานี่สามารถที่จะได้ประโยชน์จากการบวชนี่ ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมาก ในความเป็นอยู่ในฐานะ อันนี้จะให้เราได้ดีใจภูมิใจนะ ที่เราได้สามารถเข้ามาสู่ในฐานะของการบวช ซึ่งจะว่าเป็นฐานะในพุทธเจ้านี่ท่านเอาความเป็นกษัตริย์ จะแลกมาก็ใช่ สละมาก็ใช่ ไม่ใช่ธรรมดาเด้นี่ ถ้าเราจะคิดว่าโอ้ยเฮามาบวชนี่เฮาสิได้หยังเฮามาบวชแล้วเฮาสิเป็นจังได คือยังบวชนี่บางเทื่อมันคือกันกับคนเขาก็ว่า ขี้คร้านแล้วมาบวช หรือว่าซุ่มแบบ หมดสภาพแล้วมาบวช ขออภัยหลวงปู่หลวงตา บางคนจะมาบวชเขาก็ห้ามเลย เฒ่าไปนี่สิไปบวชให้หยังเพิ่น ไปบวชกับปฏิบัติบ่ได้ บางคนเขาก็ว่าโอ้ยซุ่มนี่มาหาบวชอาศัยศาสนา มาบวชแล้วพอได้กินข้าว พอได้อยู่วัด พอได้ซอง พอได้สังฆทาน คือบางครั้งบางทีเนี่ยเขามองการบวชแบบโอ้ย บางครั้งเราก็สะท้อนใจเหมือนกัน อันนี้มันก็ไปห้ามเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าบางครั้งพระเราก็ไปทำอะไรให้เขาแบบ ไม่ศรัทธาก็มีทำอะไรที่ไม่ถูกก็มี มันก็เป็นเรื่องธรรมดาถ้าจะโทษว่าศาสนาเสื่อมก็ไม่ใช่หรอก เพราะอะไรรู้ไหม ศาสนานั้นไม่ได้เสื่อม แต่ว่าคนเสื่อม คนไม่ปฏิบัติ ศาสนาก็ยังแบบมีคุณค่าศาสนาก็แบบยัง เป็นอะไรที่งดงาม แต่ว่าที่เป็นเนี่ยเพราะว่าคนมันมีกิเลส คนมันเสื่อม ไม่ประพฤติไม่ปฏิบัติ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย เราก็อย่าไปน้อยใจถึงแม้ว่าจะมีคนว่ามีคนแบบ อะไรอะไรหลายอย่างซึ่งบางครั้งบางทีมันเป็นอะไรที่ให้เราฮึกเหิมนะ ในความรู้สึกของผมเนี่ย บางทีมีคนว่าอย่างนั้นอย่างนี้บางทีเรามาคิดในใจบอกตนเองว่ามึงวะ เราก็ไม่ใช่ว่าจะดีเลิศประเสริฐหรือว่าเป็นพระอริยะอรหันต์อะไรหรอก แต่เราก็บอกตนเองว่า กูนี่แหละผู้หนึ่งวะ กูจะสร้างความศรัทธาให้เกิดขึ้นวะ กูสิเฮ็ดให้ดีที่สุดเท่าที่สิเฮ็ดได้ถึงแม้ว่ากูสิยังมีกิเลสอยู่ สิลบคำดูถูกของคน ลบความไม่ศรัทธาของคน ให้มากที่สุด เท่าที่จะทำได้ คือมันมีความรู้สึกแบบ เกิดความฮึกเหิมเกิดความรักในศาสนาใครมาพูดใครมาว่าใครมาดูถูกเราเกิดความรู้สึกว่า เราเนี่ยแหละจะรักษา เราเนี่ยแหละจะกอบกู้ เรานี่แหละจะทำให้เกิดความศรัทธา ถึงแม้ว่าจะได้มากได้น้อยเราก็จะทำให้ดีที่สุด อันนี้คือความแบบปลุกเร้าจิตใจตนเองนะครับ ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายนี่ เรามาในฐานะที่ประเสริฐ พุทธเจ้านี่สละความเป็นกษัตริย์แลกมา สละความสุขสบายในกามคุณแลกมา แล้วเมื่อท่านมาบวชแล้ว ท่านก็ต้องสละความสุขสบาย เอาความทุกข์เอาความลำบากนี่เป็นเครื่องฝึกฝน ถามว่าพระพุทธเจ้านี่ลำบากมากไหมโอ้โหลำบากมากกว่าเราครับ ท่านคิดดูว่าท่านเป็นกษัตริย์ ท่านออกบวช ผมเชื่อว่าสมัยก่อนเนี่ย ไม่มีหรอกครับเต็นท์เนี่ย ไม่มี ท่านคิดว่า 2,500 กว่าปีจะมีเต็นท์ไหมเอา จะมียากันยุงไหม มีกย15ไหม พระศาสดา ทรงนั่งสมาธิ ด้วยการกางเต็นท์ก่อน วันไหนพระองค์ไม่ได้กางเต็นท์ก็ทายากันยุง ท่านว่าจะมีไหม ก่อนที่พระองค์จะปฏิบัติพระองค์ก็ไปรับกาแฟก่อนแก้วหนึ่ง แล้วก็ไปเอาน้ำลำไยอีกแก้วหนึ่ง แล้วก็มาฉันเฉาก๊วยอีกแก้วหนึ่ง พระองค์ฉันน้ำปานะ3แก้วแล้วค่อยมานั่งสมาธิท่านว่าจะเป็นอย่างนั้นไหม โอ้ย พวกเราเนี่ยมันโอ้ย จักสิว่าแนวใด ขออภัยมื้อนี้เมื่อจะแก้วแล้วกาแฟ กินเพื่อความเป็นสิริมงคล อย่างหน่อยก็ต้องให้ได้เก้าแก้ว นั่นสั่นบอก ถวายเป็นพุทธบูชา ถวายคุณพระพุทธแก้วหนึ่งกาแฟ ถวายคุณพระธรรมแก้วหนึ่งเฉาก๊วย ถวายคุณพระสงฆ์อีกแก้วหนึ่งน้ำมีหยังน้ำสมุนไพรเอาสั่นบอก บางคนยิ่งกว่านั้นอีก ฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ย ถ้าเรามองไปถึงพุทธเจ้าเราจะเห็นว่าโอ้ยพุทธเจ้าเนี่ยลำบากกว่าเราทุกข์กว่าเรา เป็นอะไรหลายอย่างที่มันเป็นเครื่องตอกย้ำจิตใจพวกเราเนี่ยให้เราทั้งหลายไม่ประมาท ผมมีเวลาผมแบบท้อก็ดีผมเหนื่อยผมทุกข์ก็ดี ผมก็จะไปอ่านพุทธประวัติ แล้วก็จะระลึกนึกถึงพุทธเจ้า อย่างปีนี้ไปเดินธุดงค์ที่กบิลพัส ก็ไปมองว่าโอ้พระราชวังพุทธเจ้าท่านเป็นกษัตริย์เนาะ แล้วท่านก็สละวัง ออกบวช ออกบวชก็ไม่ได้มีกฎมีเต็นท์ไม่ได้มีรถติดตามไม่ได้มีเครื่อง อำนวยความสะดวกเหมือนเรา แต่ท่านสามารถที่จะทนได้ แล้วก็บำเพ็ญทุกขกิริยาแบบอย่างยิ่งยวด เดินจากกบิลพัสมาจนถึงราชคฤห์นี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ากี่กิโลน่าจะจากภาคเหนือมาภาคอีสานเนี่ยนะเป็นอย่างน้อย จากกบิลพัสมาราชคฤห์เนี่ย เพราะจากกบิลพัสมา ด่านอินเดียมากุชินารา ออกมาจนจะมาถึงราชคฤห์นี่ไม่ใช่ใกล้ๆแล้วมาบำเพ็ญทุกขกิริยา อดข้าวอดนอนอด บำเพ็ญพจน์อะไรต่างๆแบบอย่างยิ่งยวด ก่อนที่จะตรัสรู้ ฉะนั้นการที่พวกเราได้ออกบวช